อวัดกันดีครับผมไม่ลงคลิปมานานเดี๋ยวผมไปเปิดไฟก่อน ผมจะให้ดูว่าเบี้ยของผม เพาะพันธุ์ การออกไข่เป็นยังไงเปิดไฟก่อนนะ อันนี้ห้องเพาะเพาะไข่ของผมนะฮะ เพิ่งเก็บห้องไป อันนี้เห็นไหมไข่เต็มไหมนี่ก็ไข่หมดเลยนะ นี่เริ่มออกมาแล้วนะไข่อ่ะ ก็ไปลงคลิปมาซะนานเลย เดี๋ยวเอาตัวมาโชว์หน่อยนี้เพิ่งวันนี้เพิ่งตัวแรกเพิ่งออกไข่นี่เพิ่งออกจากไข่มาแล้ว ใครสนใจก็บอกได้ฮะตัวละสี่ร้อยฮะจะส่งให้ ส่งเคอรี่ได้นะฮะ นี่สวยปะสีส้มนะ สีส้ม แม่งไม่โฟกัสวะ สียังไม่เริ่มออกฮะแต่ว่า เนี่ยคือจริงๆมันสีเห็นไหมส้มนะข้างๆส้ม มันส้มนะเพราะว่าพ่อพ่อแม่พันธุ์มาตัวสีส้มนะครับผมส้มแบบส้มเลยโอ้ยอารมณ์ปะ ก็ผมจะบอกวิธีการ ประสบการณ์ในการเพาะเบี้ยของผมนะผู้เชี่ยวชาญระดับผู้เชี่ยวชาญนะฮะ ก็ เบี้ยจะเริ่มผสมพันธุ์ตั้งแต่ตัวเมียอายุขึ้นตั้งแต่อายุ เจ็ดถึงแปดเดือนขึ้นไปนะฮะแต่จริงๆของผมของผมก็คือ เจ็ดเดือน เจ็ดเดือนผมก็จับผสมแล้วนะฮะ ตัวผู้ของผมห้าเดือนก็จับผสมแล้วรีบรีบ รีบเพาะเนี่ยไข่มันหมดเลยนะนี่ไม่ต่ำกว่าเนี่ย มีอยู่อันนี้สามสิบสามสิบเอ็ดฟอง อันนี้มีอยู่ประมาณ ยี่สิบสองฟองสิบสี่ฟองอันนี้คือยี่สิบสองฟองอันนี้มีอยู่ยี่สิบเอ็ดฟอง คืออันเนี้ยพรุ่งนี้ก็น่าจะออกมาหมดออกมาหมดแล้วนะฮะ ก็รับได้นะฮะก็ ผมใช้เวลาฟักเห็นอ่ะเดี๋ยวให้ดูผมจะเขียนป้ายไว้ตลอด ออกมาออกจากไข่ วางแม่แม่วางไข่วันที่สี่ทค ออกไข่วันที่ ยี่สิบสอง ที่สองที่อะไรสัตว์แม่ง วันนี้วันที่เท่าไหร่วะออกวันนี้ทุกคน ผมนับไปเฉลี่ย ประมาณหกสิบแปดวันเลยนะฮะหกสิบแปดวันเลย อันนี้ก็มีหลอด ยู วี เอ อันนี้ ยู วี บี นะผมเปิดให้ประมาณ ตั้งแต่เช้าปิดเที่ยงเปิดที่บ่ายโมงเอ้ย บ่ายโมงถึงบ่ายสามแล้วก็ปิดละอันนี้ ยู วี เอ เปิดแค่สองชั่วโมงพอนะ อาหารออกมาออกมาก็ ส่วนใหญ่เบี้ยทุกตัวเบี้ยตัวลูกออกมาจะมีไข่แดงของผมตัวนี้ไม่มีไข่แดงแปลว่ามันมันเลยเวลาออกจากออกมานานแล้วคือแบบไข่แดงมันหมดแล้วอะ นี่ดูให้ดู จบ ก็การวิธีการฟักก็เจาะรูสักห้ารูนะห้ารู แล้วก็กล่องโฟมไว้ในกล่องโฟมเพื่อ คือเบียร์อยู่ในไข่มันมันไม่ได้จะหายใจครับเพราะว่ามันไม่ใช่อากาศนะครับมันอยู่ไข่ในไข่มันมีน้ำนะ มันต้องใช้ความชื้นในไข่ความชื้นในไข่ในการเจริญเติบโตนะฮะ มาดู ไม่ไม่ตื่นเลย น่ารักปะ สีส้มนะเนี่ยกล่องนี้สีส้ม ทั้งหมดสิบแปดฟองตัวแรกออกมาแล้ว นี่ก็ตัวนี้ต่อไป อันนี้ก็แค่ออก เนี่ยเห็นหัวเลยตัวนี้เห็นหัวหัวไปไหนแล้ววะ เปลี่ยนจากหัวเป็นหางละ เห็นไหม ก็ให้ลงคลิปนะเพราะว่ายังอยู่โอเคครับครับสบาย ใครสนใจก็บอกได้นะว่าผมขายตัวละสี่ร้อย สี่ร้อย ค่าส่งอีกร้อยหนึ่งก็รวมเป็นห้าร้อยนะฮะ เนี่ยส่งได้แล้วเนี่ย อืม